เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ครม.เคาะแล้วจ่ายเงินเยียวยากลุ่มไม่มีเอกสารสิทธิ์เกือบ1ล้านราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ เนื้อหาของข่าวเราจะเป็นยังไงนั้นก็มารับฟังกันเลยค่ะครม.เคาะมาตรการเยียวยาเกษตรกรเพิ่มเติมจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินและเช่าที่ดินเกือบ1ล้านราย โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรอย่างต่อเนื่องเกษตรกรสามารถใช้ www.เยียวยาเกษตรกร.com ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยาได้ตลอดความคืบหน้ากรณีที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินและเช่าที่ดินทำเกษตรซึ่งการเสนอเรื่องนี้แก่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้โดยที่ประชุม ได้มีมติเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเห็นชอบให้จ่ายเงินเยียวยากับเกษตรกรกลุ่มดังกล่าวและนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะในวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ผลการประชุมครม.ถึงโครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นั้น มีมติให้จ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรกลุ่มที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินและเช่าที่ดินทำเกษตรรวมทั้งเข้าไม่ถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านเกษตรกรได้โดยมีข้อแม้ว่าเกษตรกรได้สิทธิ์รับเงินเยียวยานั้นต้องไม่มีรายชื่อซ้ำซ้อนในมาตรการอื่นๆของรัฐ นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าการได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรจะช่วยเกษตรกรกลุ่มนี้ได้อย่างมากเนื่องจากการไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินหรือต้องเช่าที่ดิน ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่ด้อยโอกาสอยู่แล้วเมื่อครม.มีมติเห็นชอบก็จะเร่งส่งชื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจ่ายเงินเยียวยาให้เร็วที่สุด นอกจากนั้นในที่ประชุมครม.ยังมีมติ ขยายเวลาการจ่ายเงินเยียวยาให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบแต่ยังไม่สามารถขึ้นทะเบียนเยียวยาเกษตรกรหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ทันวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาจำนวน 1.2 แสนราย โดยให้ทางกระทรวงเกษตรเร่งดำเนินการลงทะเบียนเกษตรกรกลุ่มนี้ให้แล้วเสร็จในวันที่ 15 กรกฎาคม 2563 สำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ 5,000 บาท 3 เดือนรวม 15,000 บาท นั้นเป็นมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2563 ที่เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรกรณีที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและครอบครัวมีเป้าหมายไม่เกิน 10 ล้านราย โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาไม่ต้องเดินทางไปรับเงินที่ธกส.และไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีบัญชีเงินฝากของธกส.สามารถเข้าไปแจ้งบัญชีของธนาคารใดก็ได้ที่เว็บไซต์ธกส.ผ่าน www.เยียวยาเกษตรกร.com ค่ะก็ได้จบไปแล้วสำหรับข่าวสารสาระสำคัญ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ